ครับ พบกับอีสานเฮฮาพาเลาะครับ มื้อนี้สิพามาใส่ตุ้มกุ้งนะครับ นะครับ อุปกรณ์ ไปครับ ติดตามเบิ่งนำกันครับ เหยื่อก็เป็นไอ้หัวอาหารปลาดุกนะครับ พอดีไอ้ อิหยังก็ พอดีไอ้ห้ำที่แม่คั่วไว้ให้มัน <laughs> ลืมเอามานะครับ ซับถุง บ่เป็นหยังครับ ใส่เหยื่อปลาดุกก็ได้ครับ ไป ติดตามเบิ่งนำกัน ใส่นี่จักโต นะครับ เอาใส่ลงไปเลยครับ อ๋อ จังหน่อย นี่นะครับ กะเอาเลย ไป เออ บ่ได้มาเด้อครับ เซียนเตอร์ อ่ะ นุ่งมาบัด เป็นอยู่เนี่ย ใส่กับผักบุ้ง เป็นอีก ครับผม พบกับอีสานเฮฮาพาเลาะครับผม นี่ก็เฮาก็มายามตุ้มกุ้งแล้วครับ หลังจากที่เฮาได้ไปใส่เมื่อวานนี้นะครับ กับเหยื่อปลาดุกนะครับ <laughs> นะครับ ลุ้นนำกันครับ ว่าสิเป็นอะไร ไป นะครับ สภาพไม้ ไม้เก่าแล้วครับ ที่มาใส่รอบก่อน นี่ครับ สภาพไม้เฮา เพราะว่าเฮ็ดเหยื่อไว้แล้วลืมครับ หลงเอาเหยื่อปลาดุกมา ผมบ่รู้แน่ว่ามันสิเข้าหรือบ่นะครับ ทรงคือบ่น้อพี่น้อง <laughs> บ่มีครับ หลังที่สองครับ บ่มีครับ <laughs> บ่มีครับ มันบ่เข้ามาครับ เหยื่อปลาดุก หลังที่สามครับ บ่มีคือกันครับ โอ้ คือแล้วพี่น้องมัน เหยื่อปลาดุก นี่เด้ เห็นแต่หลังละสองละสามไปครับ บ่มี ไปครับ ติดตามเบิ่งนำกัน ต่อไปครับ นะครับ โอ้ นี่มีแต่ปลาซิวครับพี่น้อง นะครับ แต่ปลาซิวครับ เลยลองเอาแบบไอ้ดักปลาซิวมาลองใส่เบิ่งครับ โอ้ คือบ่เนาะ หัก ทรงคือบ่เนาะครับมื้อนี้ เอ้า เฮ็ดหยังนะครับ เฮ็ดโศกบ่ โอ้ย เฮ็ดหยังนี่ ตายเบื่อ ครับ เฮ็ดตายเบื่อครับ พ้อเห็ดปวกเห็ดละโงกคือเพิ่นให้บ่ครับ หลังต่อไปครับ บ่ได้เจาะรูข้างล่างนะครับ เราจะเทออกแบบนี้ พอได้ใส่ก่อนนะครับ ครับ เหยื่อรอบนี้หัวอาหารปลาดุกครับ น่าสิบ่เวิร์กครับ เพราะว่าเลิกงานมาแล้วฟ้าวครับ แม่ลาวไปคั่วฮำกับปลาแดกให้อยู่ครับ จับผิดถุงมานะครับ ก็เลย <coughs> จับหัวอาหารปลาดุกมาเลยบ่ได้นะครับ ผมคิดว่านะครับ เดี๋ยวจะมีรอบแก้ตัวอยู่ครับ สิมาแก้มืออยู่หม่องเก่านี่นะครับ ก็เอาเหยื่อใหม่ลองเบิ่งครับ ว่ามันสิเป็นแนวใด นะครับ ก็สิลบไปคืนไปเอาเมื่อคืนนี้ครับ ไกลโพดนะครับ ก็เลยบ่ได้ลบคืนไปเอาซะ นะครับ ลุ้นเบิ่งกันครับ นะครับ เห็ด บางทางเห็นเห็ด <sighs> น้ำหมากครับ นี่ครับ ดอกเดียวครับ ว้าวนะครับ เป็นดอกเดียว ไว้มันเป็นเชื้อเห็ดซะครับ ไป เบิ่งหลังต่อไปกันเลยครับ นะครับ บรรยากาศอยู่ทุ่งนานะครับ อากาศดีๆ ครับ อันนี้หม่องนี้ผมใส่สองหลังครับ ใส่ติดกันเลยนะครับ สองหลัง เอ้ย ส่งมาเนาะ นะครับ เห็นแต่กะปูครับ เห็นแต่กะปูครับ มันจะก้อยแล้วครับ <laughs> ที่ไปใส่มานะครับ ได้แค่นี้นะครับ มันจะเป็นนำเหยื่อหรือบ่นะครับ หรือว่าหมายบ่มีกุ้งครับ ผมว่าเบิ่งสภาพหมายมันเป็นตามีอยู่นะครับ ถ้าไผมีเหยื่อดีๆ เหยื่อเด็ดๆ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ สิได้เอามาลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ได้แค่นี้นะครับ ได้ก้อยน้อยหนึ่งอยู่ครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมและกดติดตามครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ